ทักทาย FC นะแม่ ทักทาย FC นะ
ใส่เดสาวบ้านมีส่ง อย่าให้อายทุกข์ซอกหา นาเวียงนัดกันเถอะนา จะมาเยี่ยมยาม แวะกินข้าวงาย บ้านนาเดียว อยู่สูงสูงเงียบปากน้ำซัง เห็นสาวน้องอาบน้ำ ใต้ฟ้าสีครามยามบ่าย ຈົນສ່ອງດ້ວຍຄາມນ້ຳຊັງ ນ້ອງຍັງບິດນ້ຳໃສ່ອ້າຍ ສາວທາດເມືອງພັດທອງມາໃສ່ ຢ່າລືມເດີອ້າຍນ້ອງສາວຫົວພັນ ກ່ອນຈາກນ້ອງໄປເອີ້ນສັ່ງຂວັນໃຈ ຂໍລາກ່ອນນາ ບໍ່ດົນອ້າຍຈະກັບມາ ໜ້າສະຖາງຢ່າລືມຄຳໝັ້ນ.
ສັງເກດໜ້ານັກຮ້ອງພີ່ນ້ອງ ສັງເກດເບິ່ງໜ້ານັກຮ້ອງ.
ສາວນາໜອງບົວຄັກ
ອັນນີ້ກໍເປັນປະເພດໜອງປາພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຊວນມາຫຼິ້ນ ກໍບໍ່ມີໂອກາດໄດ້ມາ ກໍເລີຍມື້ນີ້ມີໂອກາດກໍເລີຍມາຊະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວອີກຢ່າງກໍເພິ່ນກໍສວຍໂອກາດແບບເອົາດົນຕີມາພີ່ນ້ອງ. ມີ ເອົ້າ ເມືອແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຫວາ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ຈ້ະຫວາ? ເອົາ ແລ້ວຂ້ອຍຊິລົງຈັ່ງໃດລະນີ້ນະ? ເອົາລົງຢູ່ໃສຊະປົກກະຕິ? ໂອ້ ໄດ້ກັບຄືນແລ້ວຊັ້ນນະຂ້ອຍ. ນີ້ໆ ທາງນີ້ ທາງນີ້ ມາດູ ມາດູ ມາຊ່ອຍກັນດູ ຂ້ອຍຢາກລົງນີ້ນະ. ສຸດທ້າຍກໍລົງມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມພະຍາຍາມຢູ່ບ່ອນໃດ ຄວາມພະຍາຍາມຢູ່ບ່ອນນັ້ນ. <laughs> ມາເອົາປາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ເສບກໍເສບ ຜູ້ຊ້ອມກໍຊ້ອມ ຜູ້ຫາປູຫາປາກໍຫາປູຫາປາ. ສຳລັບສາວລອຍຈະລົງມາເບິ່ງປູປາຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຜູ້ຖາງປ່າກໍຖາງປ່າໄປບາດນີ້ເນາະ.
ปลาอีหยังอยู่นี่นะ ปลายัง
หลายๆชนิด
โอ้ดีเด้ดีเด้ปลา ได้อยู่บ่ค่ะ
ระดับได้เนาะตึกเหียบ่ได้
ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ปลาดุก
พวกเงี้ยมานำ พวกเงี้ยมานำ
ปลาดุก
นี่ มีแต่ปลาคออะไรอยู่นี่
คือได้แต่ปลาดุกสนะบ่ มีแต่ปลาคอ บ่ มีแต่ปลาคอ เป็นหยังคือว่ามีแต่ปลาดุก บ่ บ่ไอ้ บ่ มีแต่ปลาคอ คือได้แต่ปลาดุก
แต่ว่าปลาคอหมดก็เลยมาปลาคอหมดเลยมา ยังแต่ปลาดุกก็เลยมา
เออ เออ เออ
ปลาคอหมดเลย
ปลาคอหมด เอาผู้ใด
โอ้ย
ผู้ใดฝีมือดี
ปลาคอมันอยู่นะ อยู่แจ
ได้สองตัวเลยเนี่ย สองเที่ยวได้สองตัวเลยเนี่ย
โอ้ย แต่โดนละปลานี่เขาขึ้นแล้วคนอื่นนะ
โอ้ ปลาคอมันอยู่บนโฟดใหม่เขาตัดลงอะนะ อยู่แจนะ
กูบ่เอา ปล่อยคนใหม่กูขาดหมด
นั่นแหละ
งมมาตัว
เอามากันบักเสี้ยนบักผมกันนะ มันกันนะ เป็นไง วันเดียวแรกก็บ่ได้ วันเดียว
ได้สดป่ะ
บ่ บ่ ถ่ายลงยูทูบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังชมคนหัวล้านเอาปลาอยู่นะฮะ ตอนนี้กำลังมุดอยู่นะฮะ
ใส่คนหัวล้าน นี่ว่าคนหัวล้าน
โอ้ย
ยากไปยังก็ยากก็
ถ้าหากฟ้าเหลื่อมฝนตกนี้คุณอย่าออกแดดนะ
โฟกัส
เกินเสื้อก็คุณหัวล้าน
ฟังไกลกับม่วนอยู่ได้เนาะ ปีนี้ไปลายในปีนี้เนี่ย
ปีหน้านี่บ่ได้ฮอดครึ่งหนึ่ง
ไม่อย่างหัวล้านหวะ สิล้านออก
อย่าเฝ้าหัวเด้อ ยังหนุ่มยังน้อย อย่าเฝ้าหัวเด้อ เอาวานแล้ว วานแล้วพี่น้องเอ้ย จ้า นั่น
ไป ไป ไป
แม่นบ่เนาะ คนที่อันแบบไปกวนป่าซ้ำที่บ่ อันนี้นะ เบิ่งคักเลย
ป่ามันลอยนะ
ปลาหลายๆ มีแต่ปลานิล
เวลาเอาซิดก็เอา บ่กินล่ะ
บ่กินเหรอ กับหยัง ซิดกับหยัง
ใส่ไก่ หนังไก่
ซื้อหัวอาหารเลย
คันหัวอาหารได้อยู่
หินแล้ว
เออ มีหินก้อนใหญ่อยู่อันนี้
ดึงไป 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 ดึงไป
ใส่ขนมปัง
ขนมปังมะกล้วย หัวอาหารหมูหั่น ใส่
บด ปั่น
ปลูกหัวสิไข่ไว้
หลาย
หลายโพดป่านะ
ผู้น่ะป่านะ ความหลาย
ปลาข้อ 2,000 เนาะ
ขายแล้วบ่นี่ ยังหวะ บ่ได้ขาย จะได้อะไรวะ
ปลาข้อมาลง 2,000 เนาะ
แม่น
2,000 โต
2,000 โต
ปลาข้อ
สองบาท
ปลายังมากินนี่นะ
ปลาดุก ปลาดุกนี่แหละ มันปลาดุก ปลาดุกมาปล่อยกันวะ หรือมันค้าง ปลาดุกก็มาปล่อยวะ
ปลาดุกมาปล่อยนำหลังปลาค่ออีก ใหญ่ก่อนอีก
เด้พี่น้อง อันนี้ปลาหยังนะ
ปลาดุกนี่มันกินเหยื่อจมได้
แม่น
ปลาค่อนี่มันเป็นเหยื่อฟู
เฮาหว่านหัวอาหารลงนี่มีแต่ปลาดุกกิน ปลาค่อนี่เสยอยู่
เหยื่อฟู
แม่นละ มันบ่กินกันบ่ หว่านในหนองเดียวกันนี่
กินแท้
ได้บ่
โอ้ ได้บ่เห็นปลาพ่อโต
สายไฟหั่นติอันนั้นน่ะ แม่นบ่
ดึงแยงตะกี้นะ
เออ
โอ้ย ได้ปลานิลหน่อยตัวเดียวหั่น ประมาณแล้ว
ปลานิลน้อย
หว่านสองเที่ยวบ่ได้สองเที่ยว หว่านสามสองเที่ยวบ่ได้ปลา
10 เทื่อ 10 โตพอแล้ว
มาเดียว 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 เสียเวลา เวลา มาเดียว มาเดียว จะกวนนะ
สุดท้ายบ่มีผู้ฮ้องเพลงนะ บัดนี้มีแต่ผู้มาเบิ่งปลา <laughs> ได้แล้วปลาเนาะ บ่ได้พูด เอา ถ้าลุ้นเบิ่งพี่น้องได้บ่รอบนี้ หรือว่าสิหลุด โอ้ ตัวนี้มาอีหลีตัวนี้นะ
เอ้ว่าก็ย้อนว่ามันมักบ่แตกนะปลา
หว่านบ่แตกแล้วมันได้แม่นบ่
แม่น มันแตกมันบ่ได้
ดีตัวละ
ได้บาทเดียว ได้หลายกว่าเพิ่น 2 บาทอยู่นะ
เออ ให้น้องมา
บาทเดียว
แป๊บนึง แป๊บนึง
ได้แต่ปลาดุกเนาะ
ลองแหน่จักบาท
มา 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 เสียเวลา เวลา มันทำอะไรไป
ไก่ก็ปวดดีๆ ลูกเด้อ โอ้ย ตายแล้ว
พูดปลาอยู่
ยกขึ้นก่อนเหรอ ขึ้นไปเทิง อ๋อโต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 ไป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 
โอ้ยมึงใส่มากูสิย่านว่ากล้าปิงซื่อ ปิงมันบ่ใหญ่ซ้ำสร้างตัวอีกไหม
โอ้ยงูงูงู
งูงูโอ้ยงูกับมารอด
เจ๊ คือเหมือนกันนะ
งูใหญ่เท่ายีนั่นเนาะ
ใช่เลี้ยงใช่เลี้ยง
หอยธรรมชาติบ่มียาไม่หยังนี่
ได้
ว่า3 บาทหลายๆก็2 บาทอยู่แล้ว
แผนกปลดอันนี้แผนกปลด
ได้เล็กตัวได้ตัวเพชร
โอ้ได้ หกตัว
ได้หกตัวพุ่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวก่อน อยากกระทาหาวอยู่ดุมมันเป็นคน
โอ้ยสุมหาสวยไว้ลงเอาบ่ดอกเด้อ
<laughs> ญาติกันงอญาติกันว่าพี่น้องเอ้ย
ว่า จะไปกลางแล้วเจ้าก็วานเอาเจ้าหันเออ
วานเอาเล่าหันจ้าเนาะ เอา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  จวก โอ้ย
ถึงยังไงเดียว
ดึงขึ้นมาอีกบาดนี้
บ่ได้มีตัวใหญ่นะ มันมักบานบ่แตกนะเชื่อมาเลย
ผู้ใดก็จะว่านเนาะหาโอกาสว่าน
แม่นแท้เด้ว่าแม่นแท้เด้
เลิกใช่บ่นี่เลิกบ่
เลิกเติม มิดหัวแหละ ตัวใหญ่เด้อมีตัวใหญ่
โย อย่าดึกมานี่ได้ นั่น นั่นสิดึกสิข่อย
โอ้ยตายแล้ว
มันสักกันเด้อ
เออ ข่อยรุ่นอยู่ข่อยย่าน
จับแค่นะพี่โอ้พุ่น
เราอาบน้ำลิ้นสำนักนี่นะเบิ่งคักแล้ว
เจ้าบ้านอยู่มันบ่แตกหรอกเข้าบ้านต้องจะเป็นคนหาเอา
เออแม่นซ้ำเจ้าบ้านนั่นแหละ
ซ้ำกับซ้ำเจ้าบ้านเขาจะเป็นคนยามนี่
สำจวันคือกัน เราพยายามเอาขึ้นมาให้สุมเจ้าวันนี้นะ เราลงเงินแล้วเออ ไปบ้านแห่จังได้คือว่าตกน้ำน้ำพร้อม บ่ทันพี่น้องบ่ทันเห็นตอนคนตักน้ำ
ฮะ ดึงไปเลย
โอ้ยังหลายเต็บอยู่เนาะ เออ ไม่ไปโอ้
2 เมตร ดึงแห้งซับไปละ
2 เมตรเลย
2 เมตร
<laughs>
เฮ้ยเลิกเตะ